วิธีคิดแบบคนรวย คิดในเชิงโอกาสไม่ใช่อุปสรรค มองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้หรือสร้างรายได้ใหม่ เน้นสร้างรายได้มากกว่าประหยัดอย่างเดียว คนรวยมองว่าเพิ่มรายได้สำคัญกว่าการลดค่าใช้จ่ายเพียงอย่างเดียว ให้เงินทำงานแทนเรา ลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย ไม่ใช้แรงแลกเงินตลอดชีวิต เรียนรู้ตลอดเวลา คนรวยไม่หยุดเรียนรู้ ไม่ว่าผ่านหนังสือ คอร์ส หรือประสบการณ์ มองระยะยาวไม่ใช่แค่วันนี้ วางแผนล่วงหน้าเป็นปี ไม่ใช่แค่เดือนต่อเดือน กล้าลงมือทำไม่กลัวล้มเหลว คนรวยยอมล้มได้หลายครั้ง ถ้าได้เรียนรู้และลุกขึ้นได้เร็ว เลือกคบคนที่คิดบวกและมีแรงผลักดัน สภาพแวดล้อมส่งผลต่อวิธีคิด เลือกคบคนที่มีเป้าหมาย ไม่อวดรวย แต่เน้นรวยจริง คนรวยจริงมักไม่จำเป็นต้องโชว์ แต่ให้ผลลัพธ์พูดแทน ตั้งเป้าหมายชัดเจนและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คนรวยตั้งเป้าเป็นตัวเลข และมีแผนทำตามเป้า บริหารเวลาเหมือนบริหารเงิน เวลาเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ใช้อย่างชาญฉลาด ไม่หยุดที่รายได้เดียว มีหลายแหล่งรายได้ เช่นธุรกิจ การลงทุน ค่าเช่า เป็นต้น พัฒนาทักษะเฉพาะที่ตลาดต้องการ คนรวยเก่งเรื่องที่คนอื่นจ่ายเงินเพื่อให้ช่วย เข้าใจเรื่องภาษีและการวางแผนการเงิน ใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์ ไม่หนีภาษีแต่จัดการอย่างชาญฉลาด มีวินัยทางการเงิน รู้จักควบคุมการใช้เงิน ไม่ใช้เงินตามอารมณ์ เชื่อว่าในตัวเองมากกว่าดวง คนรวยสร้างโชคจากการเตรียมพร้อม ไม่พึ่งแต่โชคชะตา ลงทุนในตัวเองก่อนเสมอ ความรู้ ทักษะ สุขภาพ คือการลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุน รู้จักให้ก่อนรับ ช่วยเหลือผู้อื่น สร้างคุณค่า แล้วผลตอบแทนจะกลับมา เข้าใจความเสี่ยง และกล้ารับความเสี่ยงที่คุ้มค่า ไม่กลัวความเสี่ยง แต่รู้จักจัดการและวิเคราะห์ก่อนลงมือ ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ใช้เครื่องมือช่วยหารายได้ เพิ่มประสิทธิภาพ มิใช่แค่เล่นโซเชียล คิดใหญ่แต่วางแผนเล็กและลงมือทำทันที ฝันให้ไกล แต่เริ่มจากก้าวแรกที่ทำได้ตอนนี้ หากคุณคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้มีประโยชน์ กดแชร์ให้คนที่คุณรักได้ฟัง กดติดตาม กดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ